โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของพี่ใหญ่นะ พี่ใหญ่ค่ายยักษ์เขียว ยักษ์เขียว อ้าว คันนี้นะครับเป็นยักษ์เจ้ายักษ์เขียว Versys พัน เอส อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า เท่ๆ แบบใหญ่ๆ ยักษ์ยักษ์จำๆกันไปเลย นี่ครับ อ่า เจ้า Versys พัน เอส อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ มีโจทย์ง่ายๆเลยก็คือว่าลูกค้าเนี่ยนะครับ มีชุดปี๊บ aluminium เดิมอยู่แล้วเป็นของ GIVI Italy นะครับ ก็รหัสเป็นรหัส Outback นะครับ GIVI Tracker Italy Outback ที่เขามีเป็นปี๊บ aluminium ข้างเนี่ย ต้องการสั่งชุด rack นะครับ เพื่อที่จะมายึดกับตัวปี๊บ aluminium ตัวนี้นะครับของ GIVI แล้วก็เสริมเติมด้วยชุดปี๊บบนของอ่าอ่า GIVI Italy เช่นกันนะครับ ความจุ ห้าสิบแปด ลิตรนะครับ โดยที่เราเสริมในส่วนของชุด rack ท้าย rack ข้างตรงรุ่น แล้วก็ชุดแต่ง เอส อาร์ ซี ทั้งคันนะครับ ชุดแต่ง เอส อาร์ ซี ทั้งคันของ Versys พันปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ มีอะไรกันบ้าง ชิ้นไหนเป็นยังไงกันบ้าง เอามาดูกันนะครับ เราไล่กันที่ตัว Crash Bar ก่อนเลยนะ ตัว Crash Bar ทรงของเขานี่ครับ Crash Bar เนี่ยในทรงของเขาจะเป็นทรงแบบนี้ เป็นงานของ เอส อาร์ ซี นะครับ ผลิตมาตรฐาน นี่ครับ อ่า ในส่วนของตัว Crash Bar เอส อาร์ ซี นะเพื่อนนะ จุดสังเกตแล้วก็เป็นสิ่งที่เราย้ำกันเสมอว่าเป็นชิ้นงานของ เอส อาร์ ซี เนี่ย ความมาตรฐานของเขาคือรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมที่มาตรฐานนะครับ นี่ฮะ ดู อ่า เข้าดูใกล้ๆนิดนึง ดูรอยเชื่อม นี่ครับ นี่เลย จัดว่ามาตรฐานเลยนะครับ ตรงรุ่นเสริมความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มความสูงขึ้นมาที่บริเวณ fairing แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเป็นชิ้นเดียวนะ มาเป็นชิ้นเดียวซ้ายขวา แล้วก็มีชุดนี่ฮะ ส่วนล่างที่คอยคุมแข้งเครื่องบริเวณนี้นะครับ มาพร้อมประกับกันสไลด์ให้มาสองชิ้นซ้ายขวานะครับนะเชื่อมมาแล้วก็มีจอยนะครับ มีจุดตรงกลางนะครับ ที่จะรักษาทรงแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับตัว Crash Bar นะครับ มันจะมี part หนึ่งที่อยู่ใต้คางนะครับ ใต้คางบริเวณนี้ฮะ ที่เราจะต้องติดตั้งเข้าไป ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยก็ก็ไม่ได้ติดตั้งง่ายนะครับ ถ้าใครสั่งซื้อไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปให้ช่างที่มีความชำนาญในการติดตั้งนะครับ ชุดค้ำกลางจะมี joining part อีกจุดหนึ่งบริเวณนี้นะครับนี่ฮะ ก็ถือว่าแข็งแรงลงตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Crash Bar ตรงรุ่น เอส อาร์ ซี ขยับขึ้นมาด้านหน้าอีกนิดนึงครับนี่ฮะอ่าเป็นชุดการ์ดไฟหน้านะครับ การ์ดไฟหน้าก็เป็นของตรงรุ่นของ เอส อาร์ ซี ทำให้กับตัว Versys พัน เอส อี คันนี้เลยนี่ฮะสามารถที่จะถอดทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยการดึงตัวนี้นะฮะดึงชุดนี้บริเวณนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่เอาผ้าเช็ดทำความสะอาดได้แบบปกติเลยอ่าถัดมาทางด้านหลังนิดนึงครับด้านนี้ครับ นี่ฮะ ตัวนี้เราเรียกว่าบาร์หลังชิลนะครับ จี พี เอส บาร์หลังชิลเป็นแบรนด์ของ เอส อาร์ ซี เช่นกันนะครับ ตัวบาร์ที่เขาให้มาในใหญ่พอสมควรเลย สามารถที่จะจับที่ยึดโทรศัพท์มือถือแบบ clamp lock ได้สบายๆเลยนะฮะ แบบนี้ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงใดๆอันนี้ไปใส่ง่าย อันนี้ใส่เองได้นะครับผม อ่ะ มากระเถิบมาด้านนี้ครับ ถือเป็นของจำเป็นแล้วก็ถือเป็นสิ่งที่จะต้องมีนะครับ ก็คือตีนเป็ดนะครับของ เอส อาร์ ซี เช่นกัน อ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของปี๊บข้างนะครับปี๊บข้างก่อนดูในมิติก่อน นะครับ ในมิติเนี่ยตอบโจทย์ก่อนเลยว่าความกว้างของมันเมื่อเราติดแหลกข้างไปแล้วเนี่ยตัวปี๊บข้างเนี่ยนะฮะอันนี้เป็น สามสิบเจ็ด ลิตรนะครับปี๊บข้าง สามสิบเจ็ด ลิตรเมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะออกมาประมาณสักหนึ่งฝ่ามือนะครับหนึ่งฝ่ามือประมาณนี้นี่ฮะ นะครับเพราะนั้นก็อยากให้เผื่อไว้ด้วยนะครับสำหรับระยะของเขาแต่ถ้าเราถอดตัวปี๊บออก นะครับถอดตัวปี๊บออกแบบนี้ ตัวแหลกข้าง นะครับจะไม่เกินแฮนด์นี่ฮะไม่เกินแฮนด์เห็นไหม อ่าทีนี้เรามาดูงานแหลกข้างใกล้ๆกันหน่อยครับผมงานแหลกข้างเราทำสร้างตรงรุ่นให้กับอ่า VERSYS พัน SE ตัวนี้เลยเป็นชุดล็อก GIVI Italy เลยนะฮะล็อก GIVI Italy ที่เป็นอ่าปี๊บ aluminium Outback ได้นี่ฮะ แบบนี้เลยครับ เข้ารูปเข้า shape สวยงามตรงรุ่นนี่ฮะ แข็งแรงด้วยชุดที่เป็นชุดคานที่ยึดมากับ ชุดพักเท้าแบบนี้เลยนะครับเสริมความแข็งแรงด้วยค้ำหลัง นะครับชิ้นค้ำหลังชิ้นนี้ครับนี่ฮะ เราเสริมความแข็งแรงเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่น้ำหนักใส่มีของมีน้ำหนักแล้วจะไม่โคลงเคลงเลยนี่ฮะ ชุด GIVI Italy เนี่ยตัวนี้เขาเป็น Quick Lock เวลาใส่ก็ง่ายมากนะครับเราแค่วางให้ตรงล็อกของมันแบบนี้ครับ นี่ฮะแล้วก็ ล็อกเลย นะครับล็อก อ่าเวลาถอดก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับไขกุญแจครับ ดึงสลักบริเวณนี้ครับปึ๊บ เท่านี้เองครับแล้วก็ยกออกได้เลยนะฮะ GIVI Italy Outback เนี่ยเขาจะเคลมว่ารถตัวปี๊บของเขาเนี่ยเป็นปี๊บที่ถอดเร็วที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ใส่เร็วที่สุดในโลกในบรรดาปี๊บ aluminium แบบนี้ครับ อ่าเรามาดูปี๊บบนกันบ้างตัวปี๊บบนเนี่ยขนาดความจุห้าสิบแปดลิตรเราใส่ให้ดูเวลาถอดก็ไม่ได้ยากอะไรเลยดึงสลักล่าง ส่วนบนนะครับเปิดฝาบนแบบนี้ครับ อ่า เมื่อเราต้องการถอดออกมาปั๊บดึงออกมาแบบนี้ ในส่วนของตัวปี๊บ อ่าตัวถาดนะครับถาดตัวนี้เนี่ยลูกค้าเลือกใช้ถาดที่เป็นโมอ่า Universal รหัสของเจ้าตัวนี้ก็คือ อี สองห้าหนึ่ง นะเพื่อนนะ อี สองห้าหนึ่ง วางอยู่บน plate นะครับ plate แหลกเหล็กของ Panther เรานี่ฮะ ชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้เราทำขึ้นมาจากเหล็กหนา นะครับแทนของเดิมที่เป็นพลาสติกนะเพราะนั้นแข็งแรงสามารถติดตั้งปี๊บได้ไม่มีสั่นคลอนแล้วก็ไม่ฉีกไม่หักอย่างแน่นอน นะครับเวลาใส่ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับนี่ฮะใส่ให้ตรงครับตรงร่องของมัน แล้วกดลงแบบนี้ แล้วก็ล็อก แบบนี้เลยครับผมอ่า ก็ถือว่าลงตัวหล่อเข้ม อ่าดุ นะชุดนี้ครบแล้วก็สามารถที่จะออกเดินทางได้ไกลเลยทีเดียวนะเพื่อนนะ สนนราคาทั้งชุดทุกชิ้น ที่ไล่มาเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าเราแล้วก็ไว้ใจจัดสินค้าสินค้ากับเรานะครับอ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมนะสำหรับรถรุ่นนี้ไม่มีแหลกขายแหลกข้างเนี่ยไม่มีขายในท้องตลาดต้องมาทำและสามารถติดต่อเราได้นั่นเองนะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรมีสินค้าตัวไหนที่พิเศษพิเศษมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ